คนช่วยคนละใบนะคะสนุกสนุก ตัดหญ้านะคุณย่านะนิดหนึ่งแม่นะไม่ค่ะ ย่านะ <laughs> วันนี้ กะไว้สามใบเทาค่ะนี่ยังไม่ได้หนึ่งใบเทาเลยค่ะ อ๋อหมายถึงล้อเหรอโอ้โหอย่าพูด ไม่อยากจะคิด เออมาช่วยคนละใบสองใบดีน่ารักค่ะช่วยแม่หน่อยนี่ เท่าไหร่รู้ป่ะล้ออะ ปาดเหงื่อแป๊บของเก่าขายได้หมื่นหน่อยๆเพราะว่าทั้งล้อทั้งยางรวมแล้วมันห้าหมื่นกว่า จะเป็นลมช่วยหน่อยนะคะ เนี่ยถ้าห้าห้าร้อยกว่าคนให้แม่คนละร้อยแล้วได้ค่าล้อเลย เดี๋ยว ขอเป็นในนี่เลย เอากุหลาบดำไปให้จ้ามาได้จ้า เป็นลมใช่ ไหลคู่ติงปังแม่ช่วยหน่อยนะคะเนี่ยห้าร้อยกว่าคนช่วยแม่คนละใบจ้ะจ้ะ อืมไม่ได้หรอกเราเขิน <laughs> ถ่ายรูปคู่ยังไม่ค่อยเคยเลยค่ะ เพราะเราอะไรรู้ว่าแม่เป็นคนแบบว่า แบบลูกเราโตหมดแล้วไงเราจะแบบนี้ก็ไม่ไม่ได้อะทำไม่ได้อะ คนช่วยคนละใบนะคะสนุกสนุก ตัดหญ้านะคุณย่านะนิดหนึ่งแม่นะไม่ค่ะ ย่านะ <laughs> วันนี้ กะไว้สามใบเทาค่ะนี่ยังไม่ได้หนึ่งใบเทาเลยค่ะ อ๋อหมายถึงล้อเหรอโอ้โหอย่าพูด ไม่อยากจะคิด เออมาช่วยคนละใบสองใบดีน่ารักค่ะช่วยแม่หน่อยนี่ เท่าไหร่รู้ป่ะล้ออะ ปาดเหงื่อแป๊บของเก่าขายได้หมื่นหน่อยๆเพราะว่าทั้งล้อทั้งยางรวมแล้วมันห้าหมื่นกว่า จะเป็นลมช่วยหน่อยนะคะ เนี่ยถ้าห้าห้าร้อยกว่าคนให้แม่คนละร้อยแล้วได้ค่าล้อเลย เดี๋ยว ขอเป็นในนี่เลย เอากุหลาบดำไปให้จ้ามาได้จ้า เป็นลมใช่ ไหลคู่ติงปังแม่ช่วยหน่อยนะคะเนี่ยห้าร้อยกว่าคนช่วยแม่คนละใบจ้ะจ้ะ อืมไม่ได้หรอกเราเขิน <laughs> ถ่ายรูปคู่ยังไม่ค่อยเคยเลยค่ะ เพราะเราอะไรรู้ว่าแม่เป็นคนแบบว่า แบบลูกเราโตหมดแล้วไงเราจะแบบนี้ก็ไม่ไม่ได้อะทำไม่ได้อะ